ส่วนที่จังหวัดยะลาคาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตทุเรียนมากถึง หกหมื่นสามพัน ตันนะครับ ชาวสวนเขาใช้สื่อออนไลน์ส่งทุเรียนออกไปจำหน่ายนอกพื้นที่ครับ โดยเฉพาะทุเรียนสะเด็ดน้ำที่กำลังได้รับความนิยมครับ คาดการณ์ว่าจะสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า สองพัน ล้านบาท ติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
ด้วยภูมิประเทศเป็นที่ลาดชัน น้ำไหลผ่าน และต้นทุเรียนส่วนใหญ่มีอายุการปลูกนาน ทำให้ทุเรียนที่ปลูกในอำเภอเบตง อำเภอธานโต และอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ถูกรู้จักในนามทุเรียนสะเด็ดน้ำ ที่มีเปลือกบาง เม็ดลีบ เนื้อสีเหลืองนวล แห้ง เหนียวนุ่ม รสชาติหอมหวาน
ด้วยภูมิประเทศที่แตกต่างนะคะทำให้ทุเรียนในจังหวัดยะลากลายเป็นทุเรียนสะเด็ดน้ำที่ขายได้ดีในตลาดออนไลน์ในขณะนี้ค่ะ
ชาวบ้านบ้านนอกตำบลตาชี อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เก็บเกี่ยวผลทุเรียนสะเด็ดน้ำอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ผลผลิตทุเรียนสมบูรณ์ที่สุด ก่อนส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศที่มีคำสั่งซื้อทั้งในจังหวัดใกล้เคียงและทั่วประเทศผ่านทางออนไลน์ นายอนุวัฒน์ทองธรรมชาติ เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนสะเด็ดน้ำจังหวัดยะลาเล่าว่า แม้ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังมียอดการสั่งซื้อจากทั่วประเทศเพิ่มขึ้น ทำให้ผลผลิตในสวนแทบไม่พอขาย และตัดแทบไม่ทัน จึงต้องมีการตั้งจุดรับซื้อทุเรียนของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงด้วย และแม้ว่าผลผลิตทุเรียนจะมีมากในช่วงนี้ แต่ตลาดสำหรับทุเรียนสะเด็ดน้ำก็มีเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดออนไลน์
เนื้อทุเรียนของเราครับก็จะมีรสชาติหวานมันนะครับ หวานมันก็แบบ แตกต่างจากที่อื่นนะครับผมรสชาติก็เป็นเป็นเป็นที่ขึ้นชื่อของของของจังหวัดของ ของลูกค้านะครับของลูกค้าลูกค้าก็ชอบมากมีออเดอร์มากครับผมก็คือมันเป็นทุเรียนภูเขา
จังหวัดยะลาเป็นแหล่งปลูกทุเรียนและมีปริมาณผลผลิตมากที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง โดยมีเนื้อที่ปลูกประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ไร่ ซึ่งปีนี้ให้ผลผลิตทุเรียนออกสู่ตลาดประมาณ หกหมื่นสามพัน ตัน โดยทางจังหวัดคาดว่าจะสร้างรายได้รวมไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท
สำหรับทุเรียนปีนี้คาดว่า ไม่มีปัญหาในการบริหารจัดการหรือการจำหน่าย เพราะว่าได้มีการจำหน่ายในหลายช่องทาง แล้วก็มี ผู้ สนใจมารับซื้อทุเรียนจาก จังหวัดยะลา ซึ่งเราเรียกกันว่า ทุเรียน สะเด็ดน้ำทุเรียนสะเด็ดน้ำ
จังหวัดยะลายังมีแผนผลักดันให้จังหวัดยะลาเป็นเมืองทุเรียนแห่งภาคใต้ตอนล่าง โดยส่งเสริมและพัฒนาการผลิตทุเรียนแบบครบวงจร ตั้งแต่การพัฒนาขีดความสามารถของชาวสวนทุเรียน การรวมกลุ่มบริหารจัดการทุเรียน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียน ทั้งการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มและพัฒนาคุณภาพผลผลิต สนับสนุนศูนย์คัดแยกผลไม้ชุมชน และเป็นศูนย์กลางการค้าและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน